โอ้ ราศีที่จะเกิดอุบัติเหตุนะครับ แบบไม่คาดฝันแบบที่เมื่อกี้ผมโดนเลยนะฮะ ต้องระมัดระวังนะครับ มีทั้งหมด สาม ราศีในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการเดินทางเนาะ มันอาจจะทำให้เราต้องระมัดระวังพิเศษนะครับ เริ่มที่กลุ่มราศีแรกแต่ก่อนอื่นฝากกดติดตามอาจารย์แบงค์ก่อนนะครับผมนะ เริ่มที่กลุ่มราศีแรกเลยนั่นก็คือชาวราศีอะไร ชาวราศีมีนครับ ชาวราศีมีนมีความใจร้อนในการขับรถนะครับ รวมถึงเป็นคนที่เร่งรีบไม่อยากเสียเวลา เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้ประมาทได้ช่วงนี้ต้องระมัดระวังพิเศษนะครับ ราศีที่สองนะครับนะนี่อันนี้แน่นอนเลยนั่นคือชาวราศีสิงห์นั่นเองนะฮะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยมีโอกาสมันมีแบบว่าล้มหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือรถชนเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับทำอะไรช่วงนี้อย่าประมาทนะครับผม และราศีสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือชาวราศีอะไร ชาวราศีตุลนั่นเองนะครับ ชาวราศีตุลเนี่ยมักจะมีความผิดพลาดบ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเช็คของเช็คอุปกรณ์เช็คระยะนะครับ เช็คลมยางเช็คอะไรให้เรียบร้อยก่อน เรียกว่าอุบัติเหตุไม่ได้หนักนะครับสามราศีนี้เพียงแต่ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ดูแลตัวเองดีๆ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ ถ้าอย่าลืมกดติดตามอาจารย์แบงค์แล้วแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูแลสุขภาพด้วยนะ